ละครสั้นเรื่องรักแท้ผมแพ้ขอทานจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย โอ้ยชีวิตคนเราเนี่ย มันก็ เบื่อเหมือนกันนะฉันไม่มีอะไรทำน่ะ เดี๋ยวเดินไปหาซื้อน้ำที่ร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่า เอ๊ะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครกันเนี่ย ขอเงินหน่อยได้ไหมคะ หนูไม่มีตังค์เลยค่ะ เอ๊ะแต่ว่าคุณเป็นใครกันเหรอ ฉันเป็นคนขอทานจ้ะฉันไร้บ้านฉันไม่มีบ้าน เดี๋ยวซื้อน้ำชาเขียว เสร็จแล้วก็ข้าวกล่องไปให้ผู้หญิงคนนั้นดีกว่า ดูทรงแล้วเขาน่าไม่ได้กินข้าวมาแน่นอน คุณคะฉันขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ นี่คุณผมเข้าใจนะว่าทำไมคุณต้องมาขอทานคุณอาจเป็นคนไร้บ้านหรือไม่มีที่ไปก็ได้ผมเข้าใจคุณนะนี่เอาไปข้าวกล่องเสร็จแล้วก็น้ำชาเขียวร้อนๆคุณ เอาไปกินซะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณกินข้าว ไม่เป็นไรจ้ะกินแบบนี้ฉันก็กินได้ อร่อยเหมือนกันนะคะใช่แล้วคุณ แต่ว่า คุณเดี๋ยวเราไปหากิน อร่อยอร่อยกินอะไรดีนะงั้นกินราเมงก็แล้วกัน คุณ ไม่จำเป็นต้องจับมือฉันก็ได้นะไม่เป็นไรคุณแต่เรา เฮ้ยไม่ต้องพูดหรอกมามามา แต่ฉันไม่มีเงินนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลี้ยงเองมาคุณ แต่ว่ามันจะดีหรอ ดีสิ แต่ฉันก็เพิ่งกินข้าวกล่องที่คุณเพิ่งให้ฉันไปเองนะ เนี่ยมานั่งเลยขอบคุณนะไม่เป็นไร อร่อยใช่ไหมล่ะคุณ อร่อยสิแต่ว่า เนี่ยคุณน่ารักมากเลย คุณไม่จำเป็นต้องชมฉันก็ได้นะโอ้ยผมจะไม่ชมคุณได้ไงมองมุมไหนคุณก็น่ารักมากเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาเป็นแฟนกันไหมฮะ ว่าไงนะคุณเนี่ยเดี๋ยวเรามาเป็นแฟนกันฮะ ขอกันเป็นแฟนขนาดนี้เลยเหรอมันเร็วเกินไปหรือเปล่านะ เนี่ยคุณไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคุณกับฉันมันก็คนละชั้นกันนะ คุณว่าไง ผมมีความจริงอะไรจะมาบอกคุณน่ะ พูดมาเลย จริงๆแล้วผมเป็นขอทานเหมือนกันแต่แค่ผม up level ขึ้นมาผมมีเงินใช้มากกว่าคุณน่ะ อ้าว อีกอย่างหนึ่งฉันก็มีความจริงจะมาบอกด้วย จริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นขอทานนะ แต่จริงๆแล้วฉันเป็นคนขอเงินยังไงล่ะ ฉันไม่ได้ขอทานนะ ฉันขอเงิน ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย